สวัสดีค่ะครัวอ๋อยเองค่ะ ใครที่ชอบสูตรอาหารที่อ๋อยทำนะคะ เทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่อ๋อยนำมาฝากนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะอีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเอริ์ลเกรย์ชิฟฟ่อนเค้กกันนะคะ ก่อนอื่นที่จะทำเนี่ยเราจะแช่ใบชาก่อนนะคะอ๋อยใส่ชาเอริ์ลเกรย์ลงไป 4 กรัมนะคะ แล้วก็นมร้อนอีก 260 มิลลิลิตรค่ะ ใช้ช้อนเขี่ยใบชาลงไปหน่อยค่ะ นมมันจะได้ท่วมใบชา พักตรงนี้ไว้ก่อนเนอะ 5 นาที ขั้นตอนต่อไปเนี่ยอ๋อยจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ อ๋อยใช้ไข่ทั้งหมด 6 ฟองนะคะ วิธีการแยกไข่แดงไข่ขาววิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ป้องกันไข่แดงเนี่ยแตกได้ดีเลยค่ะ แยกไข่เสร็จแล้วเราจะนำเฉพาะไข่แดงเนี่ยมาทำก่อนนะคะ ส่วนไข่ขาวเนี่ยเก็บไว้ทำเมอแรงค์ค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเลยค่ะ 80 ซีซี น้ำตาลค่ะ 30 กรัม ทีนี้ก็คนจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เข้ากันแล้วก็ใส่ชาที่เราแช่ไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ
ทีนี้มาถึงขั้นตอนของแห้งกันนะคะ เดี๋ยวจะร่อนแป้งลงไปเลย ใช้แป้งเค้กนะคะ ทั้งหมดก็คือ 160 กรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ
แล้วก็ชาเอริ์ลเกรย์ป่นค่ะ 4 กรัม ร่อนรวมกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ออยจะพักส่วนผสมตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะไปทำเมอแรงกันค่ะ ไข่ขาวที่เราแยกไว้เมื่อกี้นะคะ 6 ฟองค่ะ ตีเลย ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ 1 ช้อนชา จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลทรายขาวไปนะคะ 60 กรัม แบ่งใส่ประมาณ 3 ครั้งนะคะ ตั้งยอดประมาณนี้นะคะยอดอ่อนถึงปานกลางค่ะ ทีนี้เราก็นำเมอแรงมาผสมกับส่วนผสมของเหลวที่เราทำไว้เมื่อกี้เลยนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ
เทรวมไปเลยนะคะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายมากในการผสมเมอแรงนะคะคุณผู้ชมแบ่งมานิดนึงให้มันผสมกันแล้วเราค่อยเทของเหลวเนี่ยลงไปในเมอแรงนะคะ
ผสมจนเข้ากันแล้วเดี๋ยวอ๋อยจะนำไปเทลงพิมพ์ชิฟฟ่อนเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราผสมได้เนี่ยจะใส่ได้ทั้งหมด2พิมพ์นะคะก็พิมพ์ชิฟฟ่อนขนาด7นิ้วแล้วก็6นิ้วค่ะ เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์เลยค่ะการทำชิฟฟ่อนเค้กเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทาเนยหรือว่าน้ำมันที่พิมพ์นะคะเพราะว่า เนยกับน้ำมันเนี่ยมันจะทำให้เนื้อของเค้กชิฟฟ่อนเราเนี่ยไม่ฟูนะคะ พอนำใส่พิมพ์แล้วเรียบร้อยนะคะก็เราจะเคาะพิมพ์เนี่ย2ครั้งนะคะก่อนนำเข้าอบ อบที่อุณหภูมิ180องศานะคะนานประมาณ 35-40 นาทีค่ะ
ตอนนี้นะคะเค้กอ๋อยสุกแล้วนะคะออกมานะคะ แล้วก็ กลิ้งด้านข้างนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้มันหลุดออกเสร็จแล้วเราก็จะคว่ำเค้กลงนะคะ
จากนี้ก็ทิ้งไว้จนเย็นนะคะแล้วค่อยนำออกจากพิมพ์ค่ะ
ตอนนี้เค้กของอ๋อยก็เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง
มาผ่าเนื้อเค้กดูกันค่ะ ว้าว เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เนื้อเค้กเป็นอย่างนี้นะคะ นุ่มๆเลย
เนื้อเค้กเป็นอะไรที่นุ่มมากค่ะคุณผู้ชม ระหว่างที่เคี้ยวเนี่ยแล้วก็กลืนเค้กลงไปเนี่ยกลิ่นชาเนี่ยยังอวนอยู่ในปากอยู่เลยนะคะ ทานแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ ก็นะคะก่อนจากกันถ้าคุณผู้ชมชอบสูตรอาหารแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อ๋อยนำมาฝากนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ